ไอ้การที่ผมเห็นรูปแบบในการก่อสร้างอะไรก็ตามทีนะครับก็ดูดีในภาพกราฟิกในการอธิบายออกมานะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้คูกันช้างไอ้ถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ที่แรกที่ทำในประเทศไทยต่างประเทศก็เคยทำมาแล้วนะครับแอฟริกาก็เคยทำมาแล้วศรีลังกาเคยทำมาแล้วแม้กระทั่งคูกันช้างเนี่ยในประเทศไทยก็ทำมาแล้วนะครับโอเครูปแบบอาจจะไม่ได้เหมือนครั้งนี้แหละรูปแบบแตกต่างกันไปแต่มันพิสูจน์มาแล้วว่ามันป้องกันไม่ได้ เรียนท่านประธานครับผม นิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อเครือข่ายสิ่งแวดล้อมจากพรรคก้าวไกลครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับท่านประธานผมไม่ ไม่ไม่ได้มีข้อขัดแย้งหรือว่า มีตรงไหนที่ที่จะ เห็นแตกต่างไป กับร่างกับรายงานของกรรมาธิการชุดนี้นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะขออภิปรายเพื่อตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับเพื่อในอาจจะส่งข้อสังเกตนี้นะครับสู่ท่านรัฐมนตรีนะครับวราวุฒินะครับโดยฐานะที่ท่านมีเป็นผู้มีหน้าที่ในการบริหารจัดการเรื่องช้างป่าโดยตรงนะครับแล้วก็ แต่ว่าข้อสังเกตตรงนี้นะครับมันเป็นข้อสังเกตที่คิดว่าทาง กรรมาธิการนะครับน่าน่าจะเอาไปประกอบเป็นเป็นเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมไปเพื่อพัฒนาตัวรายงานให้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับในในข้อเสนอของกรรมาธิการทั้งทั้งเก้าข้อนะครับท่านประธานผมเห็นด้วยในหลายข้อนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง การเรื่องเยียวยา ต่างๆนะครับกับผู้ประสบภัยก็ดีนะครับตรงนี้ผมอาจจะต้องขอให้ทางสสยานทิชานะครับช่วยอธิบายขยายความให้กับพี่น้องประชาชนได้ได้เห็นภาพกว้างให้มากยิ่งขึ้นว่า สิ่งที่กรรมาธิการคิด ต้องการทำอะไรเสนออะไร present อะไรให้กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้รับความ ได้รับความเรียกว่า เยียวยาอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเห็นแล้วผม จะปล่อยผ่านไปโดยไม่พูดไม่ได้ทีเดียวคือเรื่องเกี่ยวเรื่องการควบคุมจำนวนช้างนะครับโดยจะเป็นประเด็นที่สำคัญคือเกี่ยวเรื่องการใช้วัคซีนในการ ในการทำหมันช้างอะไรก็ดีต่างๆแบบนี้นะครับก็ต้องเรียนท่านกรรมาธิการนะครับแล้วก็ฝากไปถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าถ้าตัววัคซีนในการควบคุมช้างท่านพูดถึงวัคซีนตัวที่ไปทดลองกับช้างบ้านทางภาคเหนือที่เชียงรายห้าเชือกนั้นนะครับก็ต้องกลับมาคิดกันใหม่นะครับว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับเพราะเท่าที่ผมไปพูดคุยมาเนี่ยเจ้าของช้างทั้งห้าเชือกนั้นนะครับเขาไม่รู้เลยนะครับว่า วัคซีนที่เอามาฉีดให้กับช้างนั้นมันคืออะไรนะครับแต่ที่บอกกับชาวบ้านเจ้าของช้างห้าเชือกนั้นก็คือบอกว่าเป็นวัคซีนป้องกันโควิด นะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับต้องต้องต้องเช็คข้อมูลกันให้ดีถ้าแล้วยิ่งถ้ายิ่งเป็นวัคซีนแบบนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่เห็นด้วยผมติดต่อไปกับบริษัทที่ผลิตวัคซีนนี้โดยตรงเขาก็ต้องบอกเขาก็บอกผมกลับมาครับว่าต้องใช้ความเชี่ยวชาญ เป็นเฉพาะรายเฉพาะรายไปนะครับก็วัคซีนตัวนี้อาจจะเป็นวัคซีนตัวที่มาทดลองในที่ทางเชียงรายที่ประเทศไทยก็ได้นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองที่ มันเป็นในข้อเสนอของในกรรมาธิการในข้อที่ห้าและข้อที่เก้านะครับพูดรวมกันก็คือเกี่ยวเรื่องการสร้างสิ่งกีดขวางนะครับสร้างถนนตรวจการนะครับเพื่อป้องกันการบุกรุกของช้างป่าแล้วเอามาสร้างเป็นเรียกว่าสร้างเป็นเศรษฐกิจได้ก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับท่านประธานผมพูดแบบสรุปสั้นๆในแบบนี้ว่าเรื่องนี้ผมค่อนข้างเป็นห่วงก็เลยอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ด้วยนะครับว่าการที่ผมเห็นรูปแบบในการก่อสร้างอะไรก็ตามทีนะครับก็ ดูแล้วก็ก็ก็ดูดีใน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 ภาพกราฟิกในการอธิบายออกมานะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้คูกันช้างไอ้ถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ที่แรกที่ที่ทำในประเทศไทยต่างประเทศก็เคยทำมาแล้วนะครับแอฟริกาก็เคยทำมาแล้วศรีลังกาเคยทำมาแล้วแม้กระทั่งคูกันช้างเนี่ยในประเทศไทยก็ทำมาแล้วนะครับโอเครูปแบบอาจจะไม่ได้เหมือนครั้งนี้แหละรูปแบบแตกต่างกันไปแต่มันพิสูจน์มาแล้วว่า มันป้องกันไม่ได้ นะครับเอาถึงแม้ว่ารูปแบบนี้อยากจะลองดูผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีค้านนะอยากจะลองก็ลองทำดูเผื่อมันจะเป็นแนวทางที่มันดีขึ้นได้แต่ผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับเวลาช้างป่าเนี่ย นะครับต้องแบบก็ต้องตั้งต้นแบบนี้ก่อนดีกว่าการในการก่อสร้างเนี่ยครับมันต้องใช้ทั้งคนใช้ทั้งเครื่องจักรทั้งใช้ทั้งอะไรต่อมีอะไรแล้วช้างเขามีเรียกว่ามีมีประสาทที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้รวดเร็วมากเร็วกว่าคนหลายร้อยเท่าครับ เร็วกว่าแล้วท่านประธานลองนึกภาพดูนะครับการก่อสร้างที่ขนทั้งคนขนทั้งรถแบ็คโฮรถไถรถอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด ช้างเขาโมโหนะครับ เวลาช้างป่าโมโหช้างป่าไม่ได้วิ่งหนีนะครับช้างป่าหันหน้าเข้ามาแล้ววิ่งเข้าหาคน ความสูญเสียเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการก่อสร้าง ผมก็ไม่มั่นใจว่ากระบวนการก่อสร้างเนี่ยจะสามารถสร้างแล้วจบกระบวนการจนกระทั่งออกมาเป็นตามแบบที่มาในเล่ม ของกรรมาธิการได้หรือเปล่าตรงนี้น่ากลัวมากนะครับแทนที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเนี่ยมันจะกลายเป็นวิบัติ นะครับก็ก็อยากอยากอยากจะฟังคำชี้แจงด้วยก็แล้วกันนะครับจากทางกรรมาธิการเผื่อมีเรื่องอะไรที่ คิดว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆนะครับก็ ในในส่วนอื่นไม่ได้เป็นการแก้ไขเรื่องกฎหมายอะไรก็ต่างๆก็ทำดีนี่เห็นเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญที่สุดเหมือนที่ผมได้เรียนไปตอนต้นว่าเกี่ยวเรื่องการเยียวยาอันนี้อยากจะขอฟังรายละเอียดให้ชัดๆนะครับให้พี่น้องประชาชนได้อุ่นใจว่ากรรมาธิการเราเนี่ย สู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามจะผลักดันให้เรื่องนี้ การเยียวยาเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะครับเพราะปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยติดขัดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดจริงๆครับข้อเสนอแนะตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ อันดับต้นๆนะครับในในในเล่มรายงานของกรรมาธิการชุดนี้ครับขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับ
ที่เคารพกับผมนายเดชาคงคาครับกรรมาธิการ กับผมต้องขอขอบคุณท่านสสครับนิติพลผิวเหมาะที่เป็นห่วงต่อการควบคุม ประชากรช้างป่า การควบคุมประชากรช้างป่านะครับจะทำด้วยความยากลำบาก เพราะช้างป่าเป็นสัตว์ใหญ่ มีน้ำหนัก หลายพัน หลายพันกิโลโดยเฉพาะเพศผู้ อยู่รวมกันเป็นโขง ช้างเพศผู้และเพศเมียมีอวัยวะสืบพันธุ์อยู่ภายในร่างกาย การควบคุมประชากรช้างป่าด้วยการผ่าตัดทำหมันตัดท่อนำไข่ ของช้างเพศเมีย และผ่าตัดนำอัณฑะออกจากร่างกาย จะทำด้วยความยากลำบาก ต้องวางยาสลบซึ่งจะมีโอกาสทำให้ช้างป่ามีโอกาสรอดชีวิตยาก ข้อสำคัญ การพบช้างป่าเพศผู้ ตามผืนป่าต่างๆ จะทำด้วยความยากลำบาก เพราะว่าช้างป่านั้นจะมีนิสัยดุร้าย สามารถทำอันตรายต่อทางด้านเจ้าที่ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับที่รักษาเวลาครับ
ท่านท่านประธานครับขออนุญาตนิดครับพอดีเราได้เตรียมไว้เพราะว่าไอ
ครับผม
เราพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เดือดร้อนกับเรื่องช้างเป็นจำนวนมากก็อยากจะฟังนะครับเพราะว่ารายงานเนี่ยเราไม่ได้ส่งไปทั่วประเทศไทยเพราะนั้นเรียนว่าอยากจะให้พูดอีกสักสามคนอีกสองคนรวมทั้งผมสรุปแล้วก็จะได้จบ
ท่านท่านประธานกรรมาธิการนะ
ครับ
ปกติที่มันมีในรายงานแล้วก็ไม่ต้องไปซ้ำนะ
ไม่แล้วพี่น้องประชาชนไม่ต้องทราบครับท่านประธาน
ครับแต่ว่าขอผมอนุญาตให้หนึ่ง
ตอนนี้ท่านประธานครับ
ให้หนึ่งท่านครับ
ช้างเนี่ยสามสี่วันนี้ตายไปสามสี่คนอยากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบบ้างครับ
ผมผม ครับเข้าใจครับเข้าใจปกติก็ไม่อนุญาตอย่างนี้หรอกครับ
ครับ
แต่ว่านี้อนุโลมว่าเนื่องจากมีกรรมาธิการที่เป็นบุคคลภายนอกเขาเข้ามาร่วมก็ให้เกียรติเขา
แล้วท่านประธานให้พูดอีกกี่คนครับ
ขออนุญาต อนุญาตให้หนึ่งท่านครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวผมผมสรุป
ท่านประธานครับนิดเดียวครับประเดิมชัยครับ
ครับเชิญนะครับ
ท่านประธานครับเมื่อกี้บังเอิญท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านกรรมาธิการสมศักดิ์ท่านลุกขึ้นมาตอบแล้ว พูดถึงชื่อผมผิดนะครับเดี๋ยวไปปรากฏในรายงานการประชุมผิดพลาดนะครับผมประเดิมชัยบุญช่วยเหลือครับที่สอบถามไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ใช่เฉลิมชัยนะ
ครับ ครับเชิญนะครับเชิญ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมจารึกศรีอ่อนนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีเขตสองพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับในฐานะรอง ประธานกรรมาธิการนะครับเราได้ศึกษากันมาทั้งหมด สิบเดือนเก้าเดือนฮะแล้วก็รอจะเข้าสภาอีกเก้าเดือนวันนี้ก็ประธานก็เร่งก็ไม่เป็นไรครับด้วย ด้วยเหตุของท่านประธานที่ว่าจะต้องมีคนรอต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนท่านประธานครับว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยหัวใจของมันเนี่ยในการแก้ปัญหาช้างป่านี่ก็คือ เราจะต้องแยกคนออกจากช้างให้ได้นะคูคันกั้นช้างเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้กั้นช้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ที่ปัญหามันเกิดขึ้นมาเพราะไอ้คูคันกั้นช้างของเราเนี่ยนะมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับขออนุญาตขอคลิปด้วยครับ ขออนุญาตท่านประธานขออนุญาตเสนอคลิปนิดหนึ่งนะเพื่อความมั่นใจของพี่น้องประชาชนนะครับว่าครับ
ครับเชิญเชิญนะครับเชิญ
คลิปที่ทำมาเนี่ยนะครับเนี่ยกรณีคันกั้นช้างคูกั้นช้างอะไรต่างๆเนี่ยนะที่กรมอุทยานได้ทำมาเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับท่านประธานที่เคารพดูที่ครับมาเป็นโขงๆก็ออกมาได้ทีละเป็นโขงๆนะครับแล้วก็ไอ้ กรณีต่างๆเนี่ย ไม่สามารถกั้นช้างได้เลยนะครับเพราะนั้นเรียนว่าไอ้คูกั้นช้างเนี่ยเราก็ไม่อยากให้กรมอุทยานได้ดำเนินการทำอีกต่อไปนะครับตอนนี้ผมทราบว่าก็ยังมีการก่อสร้างขึ้นอีกผมถามอุทยานว่าคุณจะก่อสร้างไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่า ก่อสร้างแล้วมันกันช้างไม่ได้ผมถามท่านคำว่าจังหวัดไหนที่ทำลักษณะนี้แล้วกั้นช้างได้บ้างนะครับเนี่ยของคุณเนี่ยพยายามลงทุนให้อย่างสูงเลยตรงนี้นะที่เขาตะกุบนะฮะเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่นะครับเราก็ จะเอาช้างที่เกเรหรือช้างที่ทำร้ายพี่น้องประชาชนเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งเนี่ยเราจะมาไว้ที่นี่ท่านประธานดูครับว่า เขาดันเบาๆเท่านั้นเองนะอันนี้เป็น barrier เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นแท่งปูนใหญ่ๆซึ่งช้างเนี่ยดันเบาๆก็ล้มแล้วครับท่านประธานที่เคารพครับเพราะนั้นเรียนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อุทยานคิดไว้ที่อุทยานทำมาหลายปีมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะนั้นกรรมาธิการของเราเนี่ยก็ได้คิด barrier ขึ้นมาซึ่งมันสามารถกั้นช้างได้จริงเรามีตัวอย่างขอคลิปตรงนี้ด้วยครับท่านประธานที่เคารพครับท่านดูครับตรงนี้แค่สี่สิบห้าองศาเท่านั้นเองช้างยังขึ้นไม่ได้เลยนะครับเราออกแบบไว้เนี่ยทั้งหมดมันหกสิบสามองศาสูงก็น่าจะพอๆกันประมาณสี่เมตรเพราะฉะนั้นช้างไม่มีโอกาสขึ้นได้เลยนะครับขอให้ เรียนท่านประธานไปยังสมาชิกและพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าช้างยังไงก็ไม่เก่งกว่าคนครับเพียงแต่ว่าความตั้งใจที่หน่วยงานทางราชการที่รับผิดชอบไปดำเนินการเนี่ยมีความจริงใจที่จะทำแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าเรามีความจริงใจที่จะทำเนี่ยผมว่าสำเร็จแน่นอนครับท่านประธานที่เคารพครับเรียนว่า ขณะนี้เวลานี้ มันยอมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนบ้านผมเนี่ย สองสามวันนี้ก็ตายสองสามศพอย่างเงี้ยเราจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้ครับและสะเทือนไปยิ่งกว่านั้นก็คือการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนครับท่านประธานที่เคารพครับการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการกรีดยางหรืออะไรต่างๆก็ออกมาทำมาหากินกันไม่ได้เพราะกลัวนะครับกลัวช้างจะทำร้ายเพราะนั้นเรียนท่านประธานว่าฝากไปยังหน่วยงานนะครับว่าเราจะต้องถึงเวลาแล้วปัญหาเรื่องช้างป่าจะต้องหมดไปมันรุนแรงขึ้นเพราะว่า คูคันของท่านมันกันไม่ได้ช้างมันมากขึ้นทุกวันทุกวันนะถ้าคูกันของท่านกั้นได้เนี่ย มันจะเอ่อไอความสูญเสียมันจะลดลงแต่ทุกๆณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ลดลงมันมีแต่เพิ่มขึ้นครับเพราะนั้นเรียนว่า หน่วยงานราชการคืออุทยานเนี่ยต้องเกาให้ถูกที่กันและทำให้ถูกจุดครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านกรรมาธิการนะครับ ท่านครับ สมาชิก เอ่อ เอ่อบังเอิญตะกี้นี้อนุญาตไปท่านหนึ่งสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับครับ ครับ ให้ให้สักสองนาทีนะครับครับสองนาทีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมสุวิชาญสุวรรณคะ เกษตรกร ผู้ประสบภัยจากภัยช้างป่า ในฐานะกรรมาธิการครับ ต้องขอบคุณสภาแห่งนี้ครับที่ให้ความสำคัญกับปัญหานี้ปัญหาที่อยู่บนเส้นความเป็นความตายของพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ผู้ประสบภัย จากภัยช้างป่าครับ ผมใช้สิทธิกรรมาธิการไม่ได้เนื่องจากไม่มีเวลาแล้วแต่ว่าท่านได้กรุณาให้ผมได้ใช้สิทธิ์ของผู้ประสบภัยจากช้าง แล้วก็ต้องขอบคุณพรรครวมพลังครับที่สนับสนุนให้ผมได้เข้ามาทำงานแก้ปัญหาช้างป่าด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องผ่าน สภาแห่งนี้ไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่ง ท่าน อาจจะใจจืดใจดำกับพวกเรา ท่านไม่เคยแสดงความเสียใจกับความเสียหายของพวกเราเลยเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านนำช้างออกจากชุมชนโดยเร็วที่สุดครับถ้าปัญหานี้ไม่ได้จะไม่สามารถยุติได้ถ้าท่านยังปล่อยให้ช้างอยู่กับชุมชน เหมือนกับวันนี้ทุกวันนี้น้ำท่วมท่านยังเอาน้ำออกจากชุมชนครับแต่ทำไมปัญหาช้างป่าท่านกลับให้เราอยู่กับช้างล่ะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเอาช้างออกโดยเร็วที่สุดครับขอเรียกร้องแทนผู้ประสบภัยจากช้างทั่วประเทศครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ